มึงไล่ลูกมึงดีๆ นะ บักหนิงเด้อ อยู่ซื่อ มึงเบิ่งดีเด้อ มึงไล่ลูกมึงดีๆ เด้อ บักทุย มึงรู้จักพ่อกูไหม บ่ได้เห็นพ่อกูแม่นบ่ เห็นแต่ลูกแม่นบ่ ผู้ใหญ่บ้านรุ่นนี้ล่ะต่อต้านยาเสพติด เข้าใจไหม เด้อ ต่อต้านยาเสพติด เข้าใจไหม แล้วการเฮ็ดงานกูคุยให้พ่อกูฟังตะกี้ หลายอย่างอยู่ในตอนกูเรียนหนังสือ เอาดีๆ เด้อ ปิยพร ธานีเนียมเอ้ย ว่ากันกินงบประมาณเด้อละ เข้าใจไหม พอ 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 ระวังไว้เด้อ เงินลงปลาน่ะ โอ้ย พ่อบ่จับดอก พ่อนั่งเบิ่งซื่อๆ ถ้าเซ็นซื่อๆ ดอก สอเสือกูที่กูปลอมได้ตะกี้น่ะ พ่อลายเซ็นเจ้าตะกี้เป็นจั่งใดพ่อ เข้าใจไหม เอาไว้หลายๆ เด้อ แนวมันหนักบ่าหนักหัวหนักสมองเจ้าของ หัวหน้าอดิศักดิ์ วรไวยว่า <laughs> แล้วแสงจตุรุ่น หมอ เอาประวัติพ่อออกมาเด้อ เอ๊ะ บักวิสาทชัยศรีนี่มันตายแล้วบ่นะ บักนี่นี่เคยตีกับบักสนองน้อยตาอีอยู่นะ อย่ามั่วเรื่องนี้ มึงอย่ามั่ว